สามวิธีทำชีวิตให้ดีรับปี สองพันยี่สิบ นะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ แต่หลายๆคนยังมีนะคะ ยังมีอ่ายังรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไปไม่ถึงไหนนะคะ นั่นเป็นเพราะอะไรคะ เพราะท่านอาจจะลืมเช็ค สาม ข้อนี้ก็ได้นะคะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบมาให้ สาม ข้อที่จะทำให้ชีวิตของเราปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ รับปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือการพูดกับตัวเองค่ะ วันนี้ตอนนี้คุณพูดกับตัวเองแบบไหนคะ โค้ชเจี๊ยบบอกกับตัวเองทุกวันค่ะ เมื่อเวลาโค้ชเจี๊ยบเห็นตัวเองหน้ากระจก โค้ชเจี๊ยบจะบอกว่าเธอนี่สุดยอด เธอนี่เก่งจริงๆ เธอนี่มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เธอนี่ทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆ เธอทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนตลอดเวลานะคะ วิธีการพูดกับเรานะคะ ไม่ว่าเราจะไปฟังคนอื่นมาเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เท่ากับเราพูดกับตัวเองนะคะ ฉะนั้นอยากได้ชีวิตแบบไหนนะคะ ให้มองคนในกระจกแล้วพูดกับเขาดังๆค่ะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนั่นก็คือการคบเพื่อนค่ะ เพราะเพื่อนห้าคนที่เราคบนะคะ จะเป็นตัวหารเฉลี่ยของชีวิตเราค่ะ ถ้าเพื่อนทั้งห้าคนที่เราคบนะคะ เขามีชีวิตที่ดี เขามีอ่าความคิดที่เป็นเชิงบวก หรือมีความสุขกับชีวิตของเขา เราก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ถ้ารอบตัวของเรานะคะ มีแต่คนคิดลบ มีแต่คนที่ มองหาแต่เรื่องที่ไม่ดีนะคะ ฉะนั้นบอกได้เลยค่ะนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะไม่ใช่กลุ่มเพื่อนนะคะ ที่อาจจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น วิธีง่ายที่สุดนั่นก็คือถอยห่างออกมาค่ะ ถอยห่างออกมาแล้วลองมองหาเพื่อนใหม่ๆนะคะ เพื่อนใหม่ๆที่จะเป็นเพื่อนที่ช่วยสนับสนุนเรา กลุ่มคนที่มีความคิดเหมือนเหมือนกับเรานะคะ หรือคนที่มีความคิดที่จะพัฒนาตนเองนะคะ ลองมองหากลุ่มเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาตัวเองออกไปสู่โลกใบใหม่ๆนะคะ ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือการเลือกเสพค่ะ การเลือกเสพนะคะ เลือกเสพในที่นี้หมายถึงเลือกเสพทั้งในเรื่องของอาหารนะคะ แล้วการเลือกเสพในทั้งในเรื่องสิ่งที่เราดูนะคะ ตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะส่งผลนะคะ ต่อชีวิตของเรา เราเลือกอาหารดีนะคะ ก็จะส่งผลให้กับสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ เราเลือกดูนะคะ ดูคลิปดูไลฟ์ดู ดู YouTube ที่ส่งผลต่อการพัฒนาตัวเราเองนะคะ ก็จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราฝันไว้ได้นะคะ แล้วก็ การเลือกฟังเนาะ การเลือกฟัง การเลือกดมนะคะ เลือกเฉพาะในสิ่งที่จะทำนำพาชีวิตของเรานะคะ ไปสู่ในในเชิงบวกเนาะ ในโลกที่เราต้องการนะคะ อันนี้เป็นสามวิธีนะคะ ที่โค้ชเจี๊ยบมาให้วันนี้นะคะ รักมากมายสไตล์โค้ชเจี๊ยบค่ะ